ไปดูไปใหญ่
ปลาใหญ่อยู่ไหนวัดป่าห้วยลาด
นั่นไงอยู่ในน้ำอ่ะ
ไปดูซิ มีอะไรบ้าง
ไปใส่มันเราด้วย
เดินค่อยๆเดินอยู่ในวัดน่ะ อืม
วัดป่าห้วยลาด อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
มีคนกราบด้วย
มี กาบพญานาค
กราบพญานาคทำไม
ดูมาดูจระเข้เนี่ยมันจะกินคนนะถ้าดื้ออะมาดูดิ ดู
จระเข้ใหญ่
จระเข้ยักษ์นู่น
วัดเต่าวัดเต่าแม่ แม่เห็นอะไรมันมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้
จระเข้
ชาละวันกินไข่
อ่ะ
เห็นไหมจระเข้กัดมือม่อนซะเนาะ
อุ้ย ทำไมเป็นเงินด้วยอ่ะ
งับ
เอ้ยพ่ออะไรหนาหนามอ่ะ อะไรหนาหนามอ่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตัวอะไร
นั่นแหละ
อะไร
ไม่รู้ <laughs> มันมีปลาไหม
พญานาค
ตา
พญานาคมันก็ไม่เหมือนนะ
อย่าอย่า
เดี๋ยวลงไปนะ
เดี๋ยวพ่ออุ้มไปนู่นไปฝั่งนู้นมานี่ลงทางนู้น
มันก็ไม่เหมือนจระเข้ปากแหลมนะ
ลงทางนู้นลงทางนู้น
เอ้าไม่เราไม่มีเงินในปากด้วย
เพิ่นทำบุญกับจระเข้จะไปเอานะไป
อุ้ยตาจระเข้
ปูปู
เฮ้ยมีตัวสีนี้ด้วย
นี่ลงทางนี้
ตาไม่ใช่หาจระเข้เลย เฮ้ยมันดูนี่สิ ไอ้มันมีไฟเฮ้ยมีปลา มาดูสิปลา
มาดูปลา
ลงไม่ได้
นี่ ถึงแล้ว
ปลาเต็มเลยจะลงได้เหรอ
ลงมาได้แล้วปลา
ปลากินเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อดูดิมันเห็นอะไรอ่ะ
ปลาใหญ่
อืมปลาอะไรไม่รู้
พ่อพ่อหามัน เฮ้ย เฮ้ยไปดูดีกว่าไม่ดูดีกว่าก็จะดูจัง
น่าสนุก
เดี๋ยวนี้ มาทำอะไรเยอะจังเนี่ย มันหลาย ให้เยอะกว่าเดิมอีก
มันเยอะ <laughs> ว่าวไทยตกลาว
โอ้ โหอะไรปลาอะไรน่ะปลาอะไรวะเนี่ยดูดิตัวใหญ่มาก มีปลาดุกด้วย
อืมอะไร
เฮ้ยปลาดุกมันอ้าปาก
อาปากรอกินเด็ก ดื้อ ตกลงไปนี่เสร็จเลยเนี่ย <laughs>
เฮ้ยปลาดินเฮ้ยปลาดิน
อย่าอย่าอย่า ตัวเฉยๆ
ไปบ้าน มาแล้ว
อื้อหืออื้อหือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่า
โอ้ย
ดูเฉย
ดุกใหญ่ดุกใหญ่เอ้ยดุกใหญ่ดุกใหญ่ขึ้นมาโชว์หน่อยดุกใหญ่เอ้ย
อุ้ย อุ้ย
ดุกใหญ่ขึ้นมาโชว์หน่อยดุกใหญ่
เฮ้ยพ่อให้ให้อาหารมันก็ได้เหรอ
ได้แต่เราไม่มีอาหาร
อือ ตามมาอย่าพาไปดูอาหารมันอ่ะมีมีปลาเพราะมีปลาส้มด้วย
มีปลาซ่อนด้วย
มันจะขึ้นมันจะได้แล้วเดี๋ยวพ่อ ให้อาหารมันอยู่ตรงนี้
ยัง บุ ไปบูชาแล้ว อาหารปลาถุงละสิบบาท
มีไหมล่ะพ่อ
บ่ ยี่สิบบาทสองถุง
สองถุงก็สองร้อยดูแล้ว
แม่จัดการเลยแม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอลูกก่อนรอก่อนลูกรอก่อน
ไอ้บ้านมาให้อาหาร
ให้อาหารปลาเลยเอาเอาสองถุง
ตาทำเลย
ไปเลยนะคะ ทำอะไรอ่ะลูกตา
อ่ะให้อาหารสองถุงเอาสองถุง
ให้แซลมอนถุงหนึ่ง
ให้ม่อนถุงนึงแบ่งกัน
ไป
แม่แล้วจะเอายังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปรอเดี๋ยวพ่อทำให้
จะเอากระเปิดเอาไง
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใกล้นะเดี๋ยวปลาเอาไปกินนะ ปลาเอาไปกินนี่คุณน่ะโตสีทองทอง เออลูกแกะได้ละ
มันก็เป็นสีเหลืองอ่ะ
แกะได้แล้วปะ
ฮะ
มันเป็นสีเหลืองอ่ะ
แกะได้ยัง
สีเหลืองติว่ามันสีเทาบ่
โอ้หินหิน เหยียบหินล้มตาย
เปิดอุ้ยเว้ย
อุ้ยปลาใหญ่มากเลยน่ะ
ถืออย่างนี้
เปิดไม่ได้อ่ะ
ไหนเปิดได้ไหม
ไม่ได้
เอามาปอกให้ให้
ดึงผิด
โอ้ยปลากินเต็มเลย
อ่ะ
ไหนลองให้ปลาใหญ่ดิ
ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
ไปมอนเอาให้
ปลาจะได้กินบ่เนาะ
อย่าให้ปลาอย่าให้อย่าเอาตัวเองไปให้ปลากินนะ
เออวางไว้ นะ
ปลาลายปะตะ
ปลาไหลลง ไป ว้าวเจ๊ อันนี้นี่เหรอตา
บรรยากาศสวยงามครับ
ไปอยู่กับไป
ทิวทัศน์ ท้องฟ้า
โอ้
ภูเขา
ดูดูดู
ปลามากินเยอะเลย
เต็มเลย
ต้นไม้ดอกไม้
ไป
ปลา
มันเต็มเลย
<laughs> ดูวิธีให้อาหารปลาครับ
ไป
อื ม
โอ้ย
โคตรเยอะเลยถ้าใครลงไปไม่เหลือกระดูกแน่เลย
ไม่เหลือ
อุ้ย
เหลือก้างไหม
<laughs> เหลือแต่ก้าง
ใช่เดินตั้ง
<laughs> ไม่เหลือกระดูกแต่เหลือก้าง
ปลา
ใช่ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ
โอ้
เขาให้อาหารได้เยอะเลย
เอออาหารให้เยอะเลย
อืม
เอาบรรยากาศรอบๆ
ตอนนี้กำลังให้อาหารปลาครับ
เอ้ยมีปลาทองยักษ์
ตกลงไปตกลงไปเห็นไหมปลานิลน่ะกินไม่เหลือกระดูกแล้วน่ะ
<laughs> บ่เหลือ
เหลือแต่ก้าง
ปลาตัวใหญ่มาก
<laughs> ใช่ไหมล่ะตา
นี่เนาะ
พูดพูดพูดเอาชิดเอาชิด
อุ้ยปลา
นี่น้อยหน้าวะ
มึงปลาตะเพียนสิ อุ
ว้าย้
ยปลา
ฉันอยู่วัดนี่ปลาใหญ่ดีดีเนาะ
ปลา แปลกเนาะ
เลี้ยงปลาอืม
เฮ้ย ฟังมันอยู่ในหวยเนาะเซ็ตบัตรแล้วใหญ่บ่ได้นี่
<laughs>
ว้ายปลาโคตรใหญ่ปลาใหญ่
อย่าบี้ลงลูกอย่าบี้ลงอย่าบี้ลงลูกอีหยังน่ะหัวอาหารสมอง
หัวอาหาร
หัวอาหาร
บ่นึกว่าบี้ขี้หินลง
จับให้แนะจับให้เลยนะ
วี
จับถุงให้เลย
วีไกลวีไกล
เออ
อ่า
ถามมันนี่ต้าอิ่มเป็นไหมเห็นไหมมันอ้าปากจะวอจะวอน
นี่พ่อจับให้ ไกลห่างๆกันหน่อยจะได้กินทั่วๆกัน
วุ่นวานไปไกลๆนู่น
ห่างไกลๆหน่อยโอ้โห
โอ้ โหโอ้
โอ้โห
โห
มันจะดิดน้ำใส่ด้วยน่ะ <laughs>
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
มีตรงนี้ด้วยพี่ไอ้พี่ทางนี้ไม่ได้กินเลย น้องมีตรงนี้ไม่ได้กิน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ปลาเยอะ
เอาไปหมดถุงเลย
เออสวบปากกันนี่มันสวบบ่ถึก
ป้ามานี่ลูกอย่าไปไกลเดี๋ยวตกน้ำ อันนี้เร็ว
มันอยู่เท่านี้
อย่าไปไกลอยู่ใกล้ๆนี่ก็พอลูกเดี๋ยวตกน้ำ พอพอ
ไป หนูไม่เคยเห็นปลาสีทองมาก่อน
เอ้ย
ปลาสีเลยนะ
สีทอง
ปลาสีทอง
เกิดที่ไหนไม่เห็นปลาที่ทอง
ปลาทองเขาเรียกปลาทอง
<laughs> เอาไปเอาไป ลงรับจำนำเลย จ้า
ปลาเป็นทอง
เกิดมาไม่เคยเห็นปลาสีทอง
ใช่
ปากนี้ครับปากมัน
เกิดมากี่ปีละไม่เห็นไม่
ปากมันงาบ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 เลย
ห้าปี ไม่เคยเห็นปลาสีทอง
ไป
มาดมาสั่งว่าเถอะเนาะ
โอ้ยให้หัวอาหารจากไหนก็เฮียซ่าเฮียซ่าอยู่
<laughs> หัวอาหารเฮียเด็กน้อยให้เฮีย
มันจะตกน้ำเด้อ
เออ
เฮ้ยหนูยังไม่หนูยังไม่ได้ให้อาหารพรุ่งนี้เลย
ครับ อืมง่ายกัน
มันจะตกน้ำนะ
โอ้ปลามากินเยอะเลย
นี่ถือแบบพ่อนี่ ถือแบบนี้ข้างหนึ่งเออไป
เต็มมือเลย
เออ ไปได้ทั่วถึงทั่วถึงครับ จะเดินไปไหน
เดินไปได้แค่นั้น
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
จะให้ปลาสีทองสองตัวนี้
อืม
ป้าไปไหว้พระกันใกล้หมด
เอาไหมเอาไหมเอาให้หมด
หนูยังไม่หมด
เอาให้หมด
แต่เรามาล้างมือเท
เอาให้หมด
จะค่ำแล้วไป